สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติศาสนพิธีเบื้องต้นกันต่อนะครับ ซึ่ง กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติศาสนพิธีทางศาสนาเบื้องต้นนะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับคุณผู้ชมที่จะต้องมีหน้าที่ในเรื่องของการปฏิบัติศาสนพิธี ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันในเรื่องของการ จัดตั้งการตั้งโต๊ะหมู่บูชาในงานศาสนพิธีกันนะครับ การตั้งโต๊ะหมู่บูชาในงานศาสนพิธีเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป พร้อมทั้งเครื่องบูชาตามคตินิยมของชาวพุทธนะครับ ซึ่งก็ปรากฏในพุทธประวัติว่า เมื่อพุทธบริษัทเนี่ยมีความประสงค์จะบำเพ็ญกุศลอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยก็มักจะนิมนต์พระสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมาเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศลนั้นๆ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มีความสมบูรณ์ในพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ในการจัดงานเกี่ยวกับศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนาเนี่ย พุทธศาสนิกชนก็จึงนิยมอัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานเป็นนิมิตแทนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพิธีนั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ถือว่าโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของสิ่งที่เราเคารพบูชาของสังคมไทย และก็เป็นองค์ประกอบของเครื่องนมัสการบูชา ปัจจุบันเนี่ยจึงได้มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาเพื่อเป็นวัตถุประสงค์อื่น แต่ทั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปด้วยความเคารพสักการะบูชาใน สิ่งที่นำมาประดิษฐานบนโต๊ะหมู่บูชาทั้งสิ้น ผู้ที่ทำหน้าที่ศาสนพิธีกรเนี่ยจึงควรจะมีความรู้และก็ความเข้าใจในการจัดโต๊ะหมู่บูชา เช่นพิธีใดควรจัดอย่างไร ใช้โต๊ะหมู่ชุดใด เช่น หมู่ 5 หมู่ 7 หรือหมู่ 9 เครื่องประกอบบนโต๊ะหมู่มีอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องดู ตามความเหมาะสมของสถานที่และพิธีที่จะจัดกิจกรรม นี่คือความสำคัญ และที่มาของการตั้งโต๊ะหมู่บูชา ทีนี้ต่อมาเนี่ยโต๊ะหมู่บูชานิยมตั้งไว้ ทางด้านขวามือของพระสงฆ์ แต่ก็มีข้อแม้ว่าถ้าสถานที่เนี่ยไม่อำนวยก็อนุโลมให้ตั้งไว้ทางด้านซ้ายมือของพระสงฆ์ได้ แต่ก็ต้องควรพิจารณาให้เหมาะสมกับสถานที่ ไม่ควรจะวางไว้ในตำแหน่งที่ต้องใช้เป็นทางเดินผ่านไปผ่านมา ซึ่งการบำเพ็ญกุศลทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีการจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชา เช่นในงานกุศลพิธีและงานบุญพิธี งานกุศลพิธีก็คือพิธีกรรมต่างๆอันเกี่ยวด้วยการอบรมเพื่อให้เกิดความดีงามทางพระพุทธศาสนาเฉพาะตัวบุคคล รวมทั้งการปฏิบัติศาสนพิธีของพระสงฆ์ งานบุญพิธีก็คือพิธีกรรมที่พุทธศาสนิกชนเนี่ย ปรารภทำความดีเนื่องด้วยประเพณีในครอบครัว หรือประเพณีที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนทั่วไป ทั้งที่เป็นงานมงคลหรืองานอวมงคล ซึ่งมีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาแบบประยุกต์ไม่เต็มรูปแบบ ทีนี้เนี่ยในการ จัดโต๊ะหมู่บูชาเราลองมาดูกันนะครับว่าจัดอย่างไร การจัดโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยให้ประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ที่โต๊ะหมู่ตัวสูงสุด และก็ไม่ควรที่จะตั้งเครื่องบูชาใดๆไว้บนโต๊ะหมู่ตัวเดียวกับที่ประดิษฐานพระพุทธรูป สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้กล่าวไว้ว่าเนื่องจากพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรกระทำความยำเกรงให้เกิดแก่ผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนให้หนัก เพราะมีค่ามากเพราะเห็นได้ยากเป็นสิ่งที่สะสมได้เฉพาะคนดีถ้าพุทธศาสนิกชนทำมักง่ายกับพระรัตนตรัยก็จะไม่เป็นพระรัตนตรัย สำหรับในงานพิธีทั่วไปนิยมใช้พระพุทธรูปปางสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานพิธีเนี่ยก็จะนิยม พระพุทธรูปปางสมาธิเป็นพระบูชา ไม่นิยมปางประทับยืนหรือปางไสยาสน์ แต่ถ้าเป็นงานพิธีทำบุญวันเกิด หรือทำบุญอายุจะนิยมใช้พระพุทธรูปปางประจำวันเกิดของเจ้าของงานนะครับ การจัดเครื่องบูชาตามที่นิยมใช้กันเนี่ยก็มีหลากหลาย แตกต่างกันตามความเหมาะสมเช่นโต๊ะหมู่ซัดโต๊ะเดี่ยวเป็นต้น การจัดเครื่องสักการะบูชามากน้อยก็ให้จัดตามความเหมาะสมกับสถานที่และฐานะของเจ้าภาพพิธีใหญ่หรือพิธีเล็ก แต่สิ่งที่ถือเป็นเครื่องสักการะบูชาหลักเนี่ยก็มีอยู่3ประการก็คือ 1. ธูป ธูปนั้นเนี่ยให้ใช้3ดอก ปักเรียงกันเป็นหน้ากระดานในลักษณะตั้งตรงไว้ในกระถางธูป เนื่องจากเป็นความเชื่อของบรรพบุรุษมาแต่โบราณว่า ควันเป็นสิ่งที่เบาลอยสู่อากาศเบื้องบนแล้วจางหายไป ควันที่จางหายไปนี้เนี่ยก็อาจจะ เป็นสื่อนำไปสู่สิ่งที่ตนเคารพนับถือบูชา ได้ไม่ว่าจะอยู่ณที่ใด นี่คือในความหมายของการใช้ธูป 2เนี่ยเทียนจะใช้2เล่มตั้งไว้ที่โต๊ะหมู่บูชาตัวเดียวกับกระถางธูปด้านซ้ายและด้านขวาของกระถางธูปอย่างละ1เล่ม ซึ่งหมายถึงการให้ความสว่างในทางธรรมแก่มนุษย์ หรือเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เคารพนับถือ ต่อมา3คือดอกไม้ ดอกไม้นิยมจัดเป็นแจกันหรือพานพุ่มไม่น้อยกว่า2แจกันหรือ2พานซึ่งเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความหอมและมีสีสันสวยงามอันหมายถึงทุกคนไม่มีใครรังเกียจคนที่มีคุณธรรมความดีย่อมมีแต่คนสรรเสริญยกย่องนับถือ นี่คือสิ่งที่ใช้เป็นเครื่องสักการะบูชาหลักซึ่งมีอยู่3ประการก็คือดอกไม้ ธูปเทียนดอกไม้นั่นเองนะครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือในเรื่องของการตั้งโต๊ะหมู่บูชาในงานศาสนพิธีนั่นเองนะครับ